ฮัลโหล ฮัลโหล โยเย สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาส์มอยเรื่องของงานถักงานฝีมือ
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือถักเสื้อคลุมซานต้ากันนะคะ ก็ต้องมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในงานถักกันก่อน แน่นอนเลยค่ะ เข็มโครเชต์นะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อนี้เลยนะคะ number หนึ่งทับศูนย์กับสองทับศูนย์นะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรไว้ตัดไหมพรมนะคะ แน่นอนค่ะ ไหมพรมของเราก็จะต้องเป็นสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นของ Summer Venus เบอร์ยี่สิบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะก็จะมีสีแดงกับสีขาวแบบนี้นะคะโอเค วัสดุอุปกรณ์เราพร้อม เราก็ไปลงมือถักกันเลยดีกว่า
เริ่มต้นนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่นะคะ โดยใช้ขนาดหัวเข็มสองทับศูนย์นะ ถ้ากล้องเบลอไปบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ เราก็ลูดผ่าน อันนี้ยังไม่เริ่มต้นนับนะคะ เราจะเริ่มต้นนับจากตรงนี้ไปนะคะ หกสิบหลัก อันนี้สองละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอเราได้ทั้งหมดหกสิบหลักนะคะ ก็ขึ้นโซ่อีกหนึ่งหลักเพื่อที่จะเป็นหลักเริ่มต้นของจำนวนแถวนั่นเอง โอเค ถอยกลับมาหลักแรกเลยค่ะ เราก็จะทำการถัก X นะคะ ฮึบ ปลด จิ้มลงไปในห่วงค่ะ พันไหม แล้วก็ ปลด อันนี้คือเป็นการถักแบบไปกลับนะคะ เราจะพันหัวเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ได้บนไม้ แบบนี้สองห่วง แล้วก็พันอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำแบบนี้ไปทั้งหมด สามสิบ หลักค่ะ ทำไมเราทั้งถึงต้องขึ้นถึง หกสิบ หลักนะคะ หกสิบ โซ่ ก็เพราะว่า สามสิบ โซ่ที่เหลือของเราเนี่ยคือเชือกที่สำหรับผูกนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวทำไปนับไปด้วยนะคะ หนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x นะคะ อย่าลืมนับค่ะ โอเค เราก็นับทวนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ปล่อยไว้เลยนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับ จากนั้นแล้วนะคะ หลักที่หนึ่งตรงนี้เราไม่ถัก แล้วมาถักในหลักที่สองนะคะ เราก็จะนับ สอง สาม สี่ และหลักที่ห้า ต่อไปเราจะทำวงแขนตัวเสื้อกันนะคะ ก็ถักไปห้าโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า จากนั้นแล้วก็มานับที่ฐานตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามาจิ้มในหลักที่หกนะคะ เราก็จะเริ่มนับตัวนี้ เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ เราจะถักตัวนี้ไปทั้งหมด สิบ x ค่ะสอง หนึ่งหลักต่อหนึ่งตัว x สาม จากนั้นแล้วเราก็จะมาทำวงแขนอีกข้างหนึ่งนะคะก็ขึ้นโซ่ห้าเหมือนเดิมค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าเหมือนเดิมค่ะเราก็จะนับฐานด้านล่างอีกห้านะคะ อันนี้เป็นที่หนึ่งเนอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรามาจิ้มในหลักถัดไปหลักที่หก นะคะ ถ้าเรานับไม่ผิดนะตรงนี้เราก็จะได้ทั้งหมด ห้า x นะคะ มันจะม้วนๆนิดนึงในช่วงแถวที่หนึ่งแถวที่สองเนอะแต่พอเราถักไปแล้วเราก็มีพื้นที่ในการจับมันก็จะไม่ม้วนละจ้า อ่ะก็หลักที่สาม อ๋อลืมนะแต่ตรงนี้เนาะหนึ่ง สอง สามหลักที่สี่อ่ะแล้วก็หลักที่มันเหลือน้อยนิดนะคะ จุดเริ่มต้นของเรานั่นเอง ปึ๊บ พื้นที่มันมีน้อยอ่ะโอเค ก็เหมือนเดิมค่ะขึ้นโซ่พลิกกลับ ห่วงที่หนึ่งตรงนี้ไม่ถักเรามาถักในห่วงที่สองแล้วก็นับสองไปเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ สาม ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะจิ้มตรงนี้ หลักที่สี่อ่ะ ก็รวมจากที่เริ่มต้นด้วยกันนะคะตรงนี้ก็จะมีหมดห้านะจากนั้นแล้วเราก็มาถักเติมช่องว่างตรงนี้นะคะก็อีกห้าโซ่จะถักไปเลยก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะอันนี้เรียกว่าการถักในห่วงโซ่นะคะแต่ขวัญจะใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะจะใส่แขนเสื้อเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องจิ้มลงไปในตัวโซ่นะคะ ก็เติมช่องว่างเลยค่ะห้าโซ่ก็ห้าตัว x นะคะ พอถึงวงแขนอีกข้างหนึ่งก็เหมือนเดิมนะคะก็ถักเติมช่องว่างให้เต็ม ระวังอย่าทำซ้ำนะดูดีๆด้วย และที่สำคัญช่องแรกนะคะที่เราได้เว้นไว้ก็อย่าลืมถักด้วยนะคะไม่อย่างนั้นนะคะชิ้นงานตรงนี้เราก็จะไม่ครบสามสิบ
โอเคตอนนี้นะคะก็ถักเติมไปสี่แถวนะเพราะว่าเมื่อกี้ลองลองสอดแล้วมันดูเตอะๆอ่ะโอเคนะเราก็จะมาเปลี่ยนสีไหมกันนะคะโดยใช้ไหมสีขาวนะคะเดี๋ยวเราแป๊บ
เนาะ
เออมันอยู่คนละด้านก็เลยอ่ะ โอเคปลายไหมมานะคะ จะสังเกตว่าหลักสุดท้ายเราค้างไว้บนไม้แบบนี้นะคะยังไม่ได้ถักนะ จากนั้นแล้วเหลือไว้สัก หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะแล้วก็หงายเข็มปื๊ดแล้วก็ลูดตวัดเก็บงานเลยค่ะ นะคะโอเคแล้วเราก็ดึงเส้นสีแดงนิดนึงให้เขาติดแต่ถ้าใครกลัวว่าเราจะทำหลุดนะคะตรงนี้ก็ผูกเป็นเชือกกระตุกก็ได้นะคะแล้วเราก็ถัก ปึ๊บหลุด <laughs> หลุด โอเค แทงเต็มสันเปียเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็เอาไหมวางไว้ข้างบน ปึ๊บ หลักแรกเราถักเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะกลัวหลุด <laughs> อ่ะโอเคจากนั้นแล้วเราก็ถักเป็นปกตินะคะไม่เพิ่มไม่ลดแล้วก็อย่าลืมนับกันด้วยนะคะในขณะเดียวกันก็พาดเฉพาะไหมสีขาวนะคะเก็บไหมสีขาวหรือการเก็บหนวดนั่นเองนะคะ ก็ไปสีขาวไปสองแถวเลยค่ะโดยที่ยังไม่ต้องตัดสีแดงนะคะเพราะเดี๋ยวสีแดงเนี่ยเราจะมาถักต่อนั่นเอง จากนั้นแล้วก็พลิกกลับแล้วก็ขึ้นโซ่ หลักนี้ไม่ถักนะคะ มาหลักมาถักในหลักที่สองเหมือนเดิมค่ะ ถักไปจนกระทั่งถึงหลักสุดท้ายเลย จากนั้นนะคะ ก็ตัดไหมสีขาวออก อันนี้คือขาเดียวต้องให้เต็ม บางทีมันก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างอะไรบ้างนะ อ่ะ เห็นแล้วนะคะ แล้วก็เกี่ยวปุ๊บ แบบนี้ไปทั้งหมด สามสิบ หลักเลยค่ะ พอเราได้ สามสิบ หลักแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะขึ้นโซ่สอง ตรงนี้นะคะ ก็เราก็จะเอ่อทำการถักตัว F นะคะ อึ๊บ ยืดขานะคะ ให้สูงเท่ากับตัวโซ่ที่เรานั่นไว้นะคะ ปลดสองห่วงหน้า แล้วก็ปลดสองห่วง พันหัวเข็ม คอหนึ่งคอนั่นเองนะคะ หนึ่ง สอง เราต้องการยืดขาเขาให้ยาว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามสิบ F นะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และหลักสุดท้าย สามสิบ นะคะ โอเค เราได้ สามสิบ หลักแล้ว ถ้าใครไม่มั่นใจจะไปวัดกับตัวน้องก็ได้นะ ก็ใส่เสื้อให้น้อง ตอนนี้เวลาใส่เสื้อคลุมข้างหลังแบบนี้นะคะ เราก็ต้องพับขาแขน <laughs> จะบอกขาละ แขนนะคะ ให้เขาหักเป็นแบบนี้ เป็นมากเสื้อผ้าตุ๊กตาเขามักจะทำแขนกุดก็เพราะแบบนี้แหละจ้ะ มันใส่ยาก ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวด้านนี้เราจะทำเป็นเชือกผูกอีกข้างหนึ่ง ก็เป็นเสื้อคลุมพองๆ โอเค พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็โซ่หนึ่งเพื่อการหักมุม ทีนี้ตัว F เนี่ยนะคะ หนึ่ง F เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีทั้งหมดสามแถวเนาะ ก็ถัก X ค่ะ X บนตัวตัว F เลยนะคะ สอง แล้วก็ สาม ก็เถิบมาอีกอันหนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็สาม เมื่อกี้จิ้มผิดเนาะ อ่ะ ก็ทีนี้พอมาถึงตำแหน่งตัว X ตัว X เขาขึ้นต้นด้วยโซ่หลักเดียวเนาะ เราก็ถักหนึ่งตัวโซ่ตัว X นะคะ ต่อหนึ่ง อันนี้เลยค่ะ เนี่ย หนึ่ง x บนตัว x ริมสุดเลยนะคะ งานเขาก็จะไม่ห่ออย่าดึงแรงนะคะ ถ้าดึงแรงงานขอบตรงนี้ห่อนะจ๊ะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับเขานะคะ เราก็จะถักจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ต่อนะคะ ให้เป็นเชือกผูก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เชือกผูกตรงช่วงหน้าอกอะ ช่วงคอเขานะคะ ตรงเนี้ยมันจะห่อนิดนึงก็จิกเขาหน่อย อ่ะแล้วหลักสุดท้าย ฮึบปกติตรงนี้เราจะใส่ตัว C ใช่ไหมคะคราวนี้ไม่ค่ะเพราะว่าเราทำโซ่เห็นไหมคะอ่ะโอเคเราก็ถักโซ่ไปเลยค่ะนับด้วยนะคะสามสิบหลักเหมือนเดิมค่ะ พอได้สามสิบโซ่ก็ปลดออกเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันอีกทีอ่าเราก็จะได้เสื้อเป็นประมาณนี้นะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวแขนเสื้อกันนะคะเพื่อที่เราจะทำแขนนะคะแต่ทีนี้เนี่ยตรงนี้เราเว้นห้า ห้านะคะเราจะต้องขยายเพื่ออะไรเพื่อที่ให้สอดตัวมือของน้องเขาได้นั่นเองอ่ะโอเคขอปรับหัวเข็มเป็นเบอร์เบอร์หนึ่งนะคะไขว้แล้วไขว้อีกอ่ะ เริ่มต้นที่จุดตรงนี้เลยค่ะเอาไหมสีแดงมาเหมือนเดิมนะคะ พาดไหม แล้วก็ต่อไหมนั่นเองต่อวงแขนขึ้นโซ่แล้วนะคะตรงตำแหน่งไหนเราก็จะใส่ตัว x ตรงนั้นเพื่อไม่ให้เกิดช่องโหว่นั่นเองนะคะ หนึ่ง x ต่อไป x ตัวที่สองในหลักถัดไป จะดูยากนิดนึงนะคะ ต่อไปหลักที่สามเราจะใส่ v v ก็คือการถักซ้ำในหลักเดียวกันสองครั้งนั่นเอง นะคะก็ สอง x v นะคะสี่ครั้ง นะคะ เวลาจิ้มจิ้มระวังด้วยนะคะ ด้วยความที่สีแดงด้วยจ้องนานๆเดี๋ยวจะปวดตานะ เราบวกขอบตรงนี้ไปด้วยเนาะเอาเมื่อกี้บอกเลยนะหนึ่ง สองใช่ไหมอ่ะ ตำแหน่งตรงนี้เราก็จะขยายเขา x ตัวแรกนั่นเองนะคะ หนึ่งแล้วก็ ซ้ำที่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง ให้ได้สิบหกหลักนะคะ เพื่อความเห็นชัดเจนนะคะก็เมื่อกี้ลืมเปิดไฟตรงนี้อ่ะ นะปั๊มปั๊มเปิดเปิดกันไปจบ C เลยค่ะจากนั้นเราก็ขึ้นโซ่ แล้วก็ถักทุกหลักนะคะหนึ่งหลักต่อหนึ่ง x ไปสามหรือสี่แถวนะนิดหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ตัว F กัน ต่อมานะคะเราได้สี่แถวแล้วเนอะแถวที่ห้านะคะเราจะถักตัว F กันนะคะเพื่อให้เขาไม่ดูแข็งจนเกินไปนะตัว F ก็จะช่วยให้ชิ้นงานดูเบาขึ้นดูพลิ้วขึ้นนะคะ ดันรวบหมดอ่ะ อีกทีหนึ่ง ยืดขาให้ยาวเลยนะคะงานจะพลิ้วหรือเปล่าก็อยู่ตอนนี้แหละค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ถักโชว์ลาย F นะคะเราก็เลยผ่อนน้ำหนักมือตรงนี้ ขึ้นให้ขาเขาเหยียดขึ้นนั่นเองก็ทำให้ชิ้นงานดูดู smooth ขึ้นนะคะไม่ดูเป็นทรงกระบอกจนเกินไปนะคะ พอเราได้ F มาสองแถวแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ขอบให้เขานะคะด้วยสีขาวเขานิดนึง เหมือนเดิมค่ะก็คือเราก็ยังไม่ทันจบนะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราขมวดสีแดงไปด้วยเลยเพราะว่าจบงานละ ขึ้นโซ่ก่อนกันเลื่อนหลุดนะคะอ๋อตัดสีแดงออกเลย โอเคขึ้นโซ่มาแล้วหนึ่งนะคะหลักเริ่มต้นของแถวตัว x x x นะคะอ่ะตัว x อ่ะเหมือนเดิมค่ะปึ๊บ โอเค ก็รอบเลยนะคะ และสุดท้ายก็จบ C เลยค่ะ รูดผ่านให้หมดนะคะ แล้วก็ตัดออก ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้
ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับเสื้อแหวกอกกันแบบนี้นะคะสีสันลายคริสต์มาสกันนะจ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะขายออกไหมนะคะก็วันนี้ขวัญและน้องกุดลักนะคะก็คงต้องไปกันก่อนนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงนะคะก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะชื่นชอบก็เขียนคอมเมนต์กันใต้ล่างคลิปวิดีโอได้หรือใครอยากจะไปเม้าท์มอยกันใน ช่องทางชุมชนในช่อง MagicKnit By ของขวัญก็ได้แต่ถ้าใครอยากจะพูดคุย LINE group นะคะเป็นการแบบกลุ่มของคนถักงานนะคะก็ตามชื่อช่องเลยค่ะ MagicKnit นะคะวงเล็บ New กันนิดนึงนะจ๊ะเราจะได้ไปเม้าท์มอยกันใน LINE group ของเรากันได้วันนี้ขวัญและน้องกุดลักนะคะก็ไปกันก่อนค่ะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเซ็กซี่หรืออะไรดีวันนี้ก็บาย